ได้ชิดเพียงลมหายใจ ให้ใจ ไม่ แต่ เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่แท้ในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวว่าเธอเปลี่ยนไป โอ้ที่แล้ว หัวใจไม่สักอย่าง ที่ฉันรู้เธอยังรักกัน
ที่คนนั้น อาจทำลายใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า
ที่เราเป็นอยู่นั้น
ในใจฉัน เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้อยู่ในใจก็ไม่รักเธอ รู้หรือเปล่า
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า เราเป็นอยู่นั้น เราเป็นอยู่นั้น เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ อยู่ในใจก็ไม่อยากถาม กลัวว่ามัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยนะคะขอบคุณคุณออฟด้วยนะคะ
ขอบคุณครับนะคุณน้อง
สงสัยไหมคะว่าที่ฉันแบบทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สงสัยใช่ไหม
อ่าฮะ
คือเดี๋ยวเพลงต่อไป
ครับผม
ก็จะเป็นเพลงสนุกแล้วแหละแต่ว่าคราวนี้คือคุณออฟมาเป็นเกสเพลงนี้นะคะ
ไม่เขิน
ครับ
ก็เลยอยากให้พูดอะไรนิดนึงว่าดีใจไหมหรือเสียใจมากอะไรอย่างนี้
ออฟดีใจครับ ดีใจที่ได้กลับขึ้นมาบนเวทีครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับซานิครับ
ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนนะคะต้องดีใจแน่นอนงั้นขอเสียงให้คุณออฟหน่อยได้ไหมคะ คืนนี้ดิฉันมีปัญหาค่ะเพราะว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้คืออยากรู้แต่ไม่อยากถามดิฉันก็เลยอยาก
นะฮะ ครับ
จะรู้ว่าคุณคิดยังไงแต่คราวนี้ดิฉันมีเวลาแค่4 นาที ที่จะไปถามคนอื่น คราวนี้คุณช่วยทำอะไรแผลงๆบนเวทีไปก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ อุ๊ย เหรอฮะ
นะคะ
ผมกะว่าผมจะเดินไปส่งคุณข้างหน้าเวที
ไม่เพราะว่าดิฉันคิดว่าถ้าเกิดให้4 minutes แล้วดิฉันมาเต้นด้วยชุดนี้ก็คงจะกระไรอยู่นะคะ
อ่าฮะ
ก็เลยฉันขอไปถามว่าคุณคิดยังไงกับดิฉันก่อนข้างใน
ได้ครับเชิญเลยครับ
อันนี้นี่คุณนัดกันว่า นัดกันไหม ผมจะชอบ
ดีใจครับดีใจได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ขอเดินกลับไปตรงนี้แล้วกันเอาขอเสียงแฟนของซานี่หน่อยครับ โอ้โหดีใจมากครับ สำหรับเพลงต่อไปเนี่ย เป็นเพลงที่ ผมฟังแล้วมันรู้สึกว่าชอบมาก รู้สึกว่า อยากจะเต้นนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเต้นแบบเพลงนี้นะฮะอยากรู้ไหมครับว่าเพลงอะไรครับ อะไรนะสัญญาว่าสายันโอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮะ แฟนคลับเราอยู่ไหนครับ เราจะรักกันตลอดไปขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกับ เพลง ยังไม่บอก
เฮ้ย มันไม่มี
เพลง ครับ
จังหวะมันดีนะ
เออจังหวะมันดี
เออ